ฮัลโหล สวัสดีคุณสายป่านค่ะ หรือป่านศรีนะคะ จากเพจ sp saypan ค่ะ วันนี้นะป่านก็จะมาทำ howto นะคะ ลุคนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นลุค glow and sweet นะคะนะคะ ตัวที่เราจะทำ howto กันนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงดวงตานะคะ แล้วก็ตัว makeup นะคะ ที่จะดูหวานๆหน่อยนะคะ ซึ่งเราสามารถแต่งหน้าได้ทุกวันนะคะ ลุคนี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะก็เครื่องสำอางทั้งหมดนะป่านใช้เครื่องสำอางจากมิลเล่ เดี๋ยวป่านจะ create ลุคนี้ได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย
ต้นจากการเตรียมผิวนะคะ ปั่นก็จะใช้ Mille Baby Green Base นะคะ หรือว่าเบสเขียวนะคะ ตัวนี้เนี่ยปั่นจะลงเฉพาะจุดที่เป็นจุดที่มีรอยแดงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ปรับผิวตรงนั้นนะคะ สว่างขึ้นค่ะ ตามด้วย บี บี ครีมนะคะ เบอร์ศูนย์สองค่ะ ตัวนี้เนี่ยปั่นก็จะใช้แค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าใช้แค่นิดเดียวเนี่ยก็ช่วยปรับผิวนะคะ แล้วก็ปกปิดได้ดีแล้วค่ะ ตัวนี้เนี่ยเราก็จะลงที่คอด้วยนะคะ แล้วก็จะใช้ลงอีกนะคะ ตรงที่เป็นจุดด่างดำนะคะ แล้วก็เอามือแทบๆค่ะ ลงใต้ตานะคะ ใช้แทนคอนซีลเลอร์ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยปกปิดจุดด่างดำนะคะ แล้วก็รอยใต้ตาได้ด้วยค่ะ จากนั้นนะคะ ปั่นก็จะใช้ตัว Mille นะคะ Extra Matte Cover นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Oil Control นะคะ ปั่นใช้เบอร์ศูนย์สองเช่นกันค่ะ ปั่นก็จะใช้ตัวพับนะคะ แถบๆนะคะ ตรงจุดด่างดำที่เราเกลี่ยไว้รอบแรกนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะใช้ตัวแปรงนะคะ วนกับแป้งนะคะ แล้วก็ลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็มาถึงคิ้วนะคะ ปั่นก็จะใช้ตัว Tattoo Brow Gel นะคะ สี Mocha Brown นะคะ ตัวนี้ก็จะเขียนไปที่บริเวณคิ้วของป่านนะคะ ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ลอกออกนะคะ ก็จะเห็นว่าคิ้วเนี่ยก็แน่นแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็จะเพิ่มความเป๊ะให้คิ้วของเรานะคะ ด้วยตัว Mille Celeb สาม ดี Eyebrow นะคะ ตัวนี้เนี่ยปั่นจะใช้ทั้งสีอ่อนและสีเข้มนะคะ ก็คือสี Light Brown แล้วก็ Mocha Brown ค่ะ ตัวนี้ก็ลงตัว Light Brown นะคะ ตั้งแต่หัวคิ้วนะคะ มาอย่างกลางคิ้วนะคะ แล้วก็ลงสีเข้มนะคะ ตรงช่วงปลายคิ้วนะคะ ก็จะทำให้ตัวคิ้วเนี่ยของเราเนี่ยจะดูเป็นธรรมชาตินะคะ จากนั้นเนี่ยก็ลงมัสคาร่าคิ้วอีกรอบหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะมาที่ตัวงาน อายแชโดว์นะคะ ตัวนี้ก็จะใช้ Glizzy Glow นะคะ Palette นะคะ เบอร์ศูนย์สองนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีทั้งสีไฮไลท์นะคะ สีขาวนะคะ สีชมพู สีทองนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลเข้มค่ะ ลงสีทองนะคะให้ทั่วเปลือกตานะคะ แล้วก็ลงตรงช่วงใต้ตาด้วยค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ใช้สีขาวนะคะ หรือว่าสีไฮไลท์เนี่ยลงตรงใต้คิ้วนะคะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลนะคะ ลงที่หางตานะคะ ทั้งบนและล่างค่ะ และใช้ตัว Mille นะคะ Matte Black Gel Liner นะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้เขียน In Liner นะ ทั้งบนและล่างนะคะ ก็จะเขียนเป็นเส้นเล็กๆก็พอนะคะ แต่ว่าตัวด้านปลายเนี่ยก็จะเขียนให้มันมีหางนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็สีหนาขึ้นนิดหนึ่งนะคะ ตรงช่วงปลายนะคะ แล้วก็ใช้ตัวแปรงฟองน้ำนะขยี้นะคะ ทำให้ตัวนี้เนี่ยดูฟุ้งๆนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ใช้สีน้ำตาลนะคะ เบลนอีกครั้งหนึ่งค่ะ กรีดอายไลเนอร์นะคะด้วย Mille Black Fix Liquid Liner นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเนื้อ กึ่งเงานะคะ กรีดเส้นเล็กนะคะ แล้วก็ตวัดปลาย wing ขึ้นนิดหนึ่งนะคะ พอที่เราจะเขียนหางตาได้นะคะ แล้วก็ป่านก็ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลเนี่ยนะคะ ตวัดขึ้นอีกนิดนึงค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ติด ขนตาปลอมนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ ถมช่องว่างระหว่างตากับขนตาปลอมนะคะ ด้วยเจลไลเนอร์สีดำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็ลงหัวตานะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้ Mille Superstar Glittering Gel Liner นะคะ ก็คือจะเป็นเจลไลเนอร์สีขาวมุกนะคะ ก็ลงทั่วทั้งหัวตาทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็ใช้ตัวมัสคาร่านะคะ ปัดให้ขนตาปลอมนะคะ เนียนไปกับขนตาจริงนะคะ แล้วก็อย่าลืมปัดขนตาล่างด้วยค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ดั้งนะคะ ด้วยอายแชโดว์สีน้ำตาลค่ะ ปัดแก้มนะคะ ตัวนี้เนี่ยปั่นใช้ Mille Rosy Blusher นะคะ เบอร์สิบเอ็ดนะคะ ตัวนี้จะเป็น blush on สีม่วงอมชมพูนะคะ ก็ปัดแล้วเนี่ยจะทำให้หน้าเนี่ยย้อนวัยนะคะ แล้วก็ดูเป็นสาวหวานนะคะ ก็คือปัดเนี่ยแล้วก็จะช่วยลดอายุนะคะ contour หน้าเรียวนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็จะเน้นตัวกระจับปากนะขึ้นมานิดนึงนะคะ ด้วยไฮไลท์นะคะ จากนั้นเนี่ยใช้ Mille Matte Lip Color นะคะ มันใช้เบอร์หนึ่งค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีนูดอมส้มนะคะ ก็ทาทั่วปากเลยค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ แต่งตามไม่ยากใช่ไหมคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกับป่านใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ป่านไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ